ว่า
เออเดี๋ยว
ผมจะมาตัดทรงเดิม
ครึ่ง
เปิดข้างหลังลากไส้ ครับผมอ้อนผีบ้าครับ ว่ายังไงก็ได้มันเขาหมดแหละ
มา วันนี้
ตอนนี้เขามาจากเกาะอะไรครับ
มาจากเกาะล้านครับ
มาจากเกาะล้านมาตัดผมกับช่างอ้อนบาร์เบอร์เนาะ
ออนบาร์เบอร์
ทีนี้มาตัดทรงเป็นทรงแบบคล้ายๆเปิดข้างหลังลากไส้หลังรองทรงอ่ะเนาะครับเนาะ
เคยมาตัดข้างก่อนเอาทรงเดิมนะครับ
เอาทรงเดิมนะครับนี่ เปิดข้างหลังรองทรงต่ำ
ไม่เปิดข้างเปิดไม่สูงนะครับผม
ครับเปิดไม่สูงครับบอกได้บอกไปเลยเขาไม่ว่าหรอก
ไม่สูงไม่สูง
เอาให้ดูเลยครับเนี่ย
ไม่สูงเพราะเป็นคนหัวใหญ่ครับ
มีคนหัวใหญ่
ไม่ใช่หัวเล็กครับ หัวเล็กเปิดสูงอ่ะจะสวยแต่คนหัวใหญ่เปิดสูงมันจะไม่สวย
<laughs> เปิดข้างวิธีช่างอ้อนนะครับใช้เบอร์2นะครับเนี่ย
เปิดข้าง
ใช้เบอร์2เป็นตัวตัดดูนะครับปื๊ดมาจากเกาะล้านเนี่ย ผมก็รอมานานเหมือนกันแหละเนาะตั้งแต่วันสงกรานต์นู่นเนาะ ก่อนสงกรานต์หรือออกเข้าพรรษาออกพรรษานี่แหละครับมาบ่อย
มาช่วงต้นเดือนพฤศจิกา
นั่นน่ะช่วงก่อนออกพรรษา มาเยี่ยมคนแก่ผู้สูงอายุ นี่แหละครับผมทำให้ดูเนี่ยเปิดข้างหลังรองทรงต่ำโดยใช้เบอร์2เป็นตัวตัดและก็เอาหวีอีโต้เป็นตัวสักลง45องศาเอาฟันปัตเตอร์เลียนเผินขึ้น45องศาอย่างนี้ หรือว่าจะเอาฟันหวีหงายขึ้น35เอาปัตเตอร์เลียนหงายขึ้น40อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ FC ต้องการขอมา
จัดมาคุยอยู่
มันกำลังถ่ายทำพอดี มาพอดีเลยครับ นี่เห็นไหมครับเปิดข้างเสร็จแล้วเราก็เอาเบอร์1ทีนี้ เราก็เอาเบอร์1มาตัดอย่างนี้ เบอร์1นะครับนี่สวมเข้าไปปุ๊บนี่ แล้วก็กระตุกขึ้นนิดๆอย่างนี้เพื่อให้มีรอยนวลนิดๆอย่างนี้นี่ เพื่อไม่ให้มันสูงมากดูนะครับนี่ ปุ๊บนั่น ด้านหลังก็ตะแคงปัตเตอร์เลียนอย่างนี้นี่ โดยใช้หวีเป็นตัวบังคับ45องศาอย่างนี้นี่45องศาเนี่ย คือเฉียงหวีมาอย่างนี้แต่ว่าตัวปัตเตอร์เลียนเนี่ยจะ45องศาหลังใบหูเนี่ยนิดนึง ดูนะครับนี่ปึ๊บนั่นรอเลยเห็นไหมครับ เข้าทรงปั๊บเลยไม่สูงนะครับนี่พอดีทีนี้ด้านหลังนี่เขาไม่ตัดเดี๋ยวเรามากึบทีหลังดูฝั่งซ้ายก่อน นะครับ ดูฝั่งซ้ายก่อน ดูฝั่งซ้ายก่อน เอาเบอร์2มาสวมเหมือนเดิม ฝั่งซ้ายนี่ แล้วเอาหวีใหญ่สวนขึ้นนิดนึง สวนขึ้นอย่างนี้นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฉียงหวีนี่45อย่างนี้นะครับคนหัวใหญ่ไม่ต้องเอาสูง เอาต่ำๆนิดเดียวอย่างนี้ครับนี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ให้เป็นเบอร์2ด้านข้างจอให้เป็นเบอร์2บวกเบอร์1นิดๆครับมันจะพอดีเลยเฉียงหวี45องศาด้านหลัง1ฟันหวีปัตเตอร์เลียนเนี่ย สักปัตเตอร์เลียนลงมาอย่างนี้คือเฉียงอย่างนี้นะครับ45องศาแล้วเอาฟันรองนี่เสยขึ้นเฉียงหลังใบหู1หน้าฟันปัตเตอร์เลียน เห็นไหมครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ FC ถามมาว่าเอาทรงนี้ตาอ้อนทำยังไงเปิดข้าง หลังลากไส้หลังรองทรงต่ำหลังรองทรงสูงแล้วแต่เราจะกะเอาตามหน้างานนะครับ คือหน้างานของเราเนี่ยมันจะไปยังไงเราก็ไหลตามไป แต่เราก็ไม่ให้มันสั้นจนเกินไป คือให้จอนมันเหลืออยู่นิดๆแล้วก็ถอดเบอร์2ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเบอร์1ดูนะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์1อย่างนี้ แล้วก็เอาฟันปัตเตอร์เลียนกับหวีนี่ เสยกันอย่างนี้เขยเฉียง45องศาฟันหวีหงาย30นี่เห็นไหมครับปึ๊บ เมื่อกี้โทรมาหาผมเหรอหรือไม่โทร
ไม่ได้โทร
อ๋อมีคนโทรมาขอร้องว่าให้ช่างอ้อนนี่ตัดผมทรงนี้ให้ดูพอดีเลย เปิดข้างต่ำๆหลังลากไซนิดๆดูนะครับ เอาสุ่มอันนั้นน่ะมาขังพี่น้อย พี่น้อย เอาสุ่มไก่ล่อน่ะนู่นน่ะอันนู่นน่ะอันนอกนู่นน่ะสุ่มไก่ล่อน่ะมาขัง แล้วมันจะเสียงดัง เอาสุ่มไก่ล่อมาขังให้มันเลาะให้มันอ้อมเล่นอยู่ ถ้าไปทำตัวหนึ่งร้องมันจะดังหมดหมู่เลย เอาไอ้สุ่มไก่ล่อน่ะมาใส่มัน เพราะมันกำลังถ่ายทำอยู่มันดังเข้ามา มันดังเข้ามาในทีวีเนี่ย ต้องเอาตัวสุ่มไก่ล่อมาขังมัน ให้มันอ้อมเล่นอยู่เลย มันต้องเอาตัวสุ่มไก่ล่อมาขังมัน ขอบคุณครับ ครับครับครับ ครับ
นี่
ทีนี้เราดูเลยนะครับนี่ทีนี้เราดูว่าเราตัดให้ดูสองข้างส่วนข้างหลังนี่เราจะทำให้ดูอีกตอนหนึ่ง คือลักษณะอย่างนี้ครับ
หายกันไหน
ครับเอานี่เอาฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์2นี่ เอาฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์2นี่เสยขึ้นนิดนึง
ผมไปเที่ยวบ้าน
ครับ
กระเป๋าตังค์มันเลีย
ขอบคุณครับ
เลย แล้วว่า ไปไหม1 ล้านบาท
มาที่มาออกเน็ตที่มาจะเอาอะไร1 ล้านบาทอะไรมาที่เข้ามาคุยใกล้ๆ
ยาวมีกินนิด
มาที่ ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องเปิดข้างหลังรองทรงต่ำ ให้กับ แขกผู้มาใช้บริการซึ่งมาจากเกาะล้านชื่อนามแม่พิมายเนาะครับเนาะบ้านดงใหญ่เนาะ มาเยี่ยมพ่อ
กินเรียบร้อย
แล้วก็แวะมาตัดผม
พ่อดูแม่
มาดูพ่อดูแม่เป็นคนที่รักบุพการีคือดูแลพ่อแม่เป็น อาจิน
ตีหลานเนื้อมันจะไปโคตรได้ก็ตี
ครับ
ตีก็ประมาณ
มึงอยู่ก้อยเนี่ย
ผมเจอไว้แต่เขาก็เป็นประมาณ
กินกันในร้าน มึงเล่นตัวไหน
นี่ผมให้ดูด้านข้างหลังชัดๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับผมถ่ายทำเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษด้วยชาวเน็ตเพราะว่าบ้านช่างอ้อนเป็นบ้านนอกบ้านนอกจริงๆครับช่างตัดผมบ้านนอกอยู่ในป่าในดง ต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต้องเลี้ยงสนุกสนานหลังจากว่างงานจากตัดผมก็ เอาไก่ไปขายเป็นกิโลกิโลละ60 บาท ผมก็เลี้ยงเอาไว้เยอะเวลาเขาเอามาซ้อมมาตีผมก็แล้วแต่เขาจะให้จ้างซ่อม
ตีจะโมงได้
ผมก็เลยต้องมีเสียงไก่ดังรบกวนนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับถือว่า ขอโทษชาวเน็ตด้วยเป็นธรรมชาติดี
ไปนอนจอ
อันนี้เป็นการตัดผมรองทรงต่ำข้างหลัง
ไป
พอเราใช้เบอร์2เสร็จแล้วก็เอาเบอร์1พอเอาเบอร์1เสร็จแล้วก็เก็บด้านหลังนี่ให้สวยๆอย่างนี้นี่ ใช้เบอร์1ใช้เบอร์1สวมนี่เอาฟันจับไว้นี่ แล้วเล็มขึ้นอย่างนี้ นิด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 นี่
สวัสดีจ้าตาหน่อย สบายดีเรา
ครับ เล็มๆอย่างนี้
ไปนอนมาเมื่อกี้นี่
ครับ
เป็นไงข้อนาจำป้าได้ไหมทีนี้
<laughs>
โอ้ยลำบากแกมั้ง เดี๋ยวมาเจ้าวินมาสองมาตีมา ทำเลย
หลังจากเราเล็มให้มันเสมออย่างนี้แล้วเราก็ เอาฟันเบอร์หนึ่งออกนะครับ แล้วก็ เอาหวีเนี่ยมาลองนิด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 อย่างนี้
แล้ว เราของดีไว้อะ
ทำอย่างนี้แล้วก็กึบปัตเตอร์เลียนลงอย่างนี้
ก็ได้ว่า
กึบ
ไอ้ตายหมด มาได้ยินเลยเสียงชั่วโมง
ไปไหน
ยับ ไป
บ้านมัน
ยับป่าตรงไหน ตัดไหน ตัดแน่นอน เอาตะวัน
ไม่มีหลักเราไม่ว่าเราก็แล้วไม่ยามไม่เห็นหน้าอยู่ที่เราแล้วมาอยู่ตลาดอยู่ไหนหา ตลาดไหนที่เรา
กินอะไรนี่เคยกินเก๋พี่
นี่ครับให้ดูข้างหลังนี่เสร็จแล้วด้านบนนี่เอาความยาว3 นิ้ว3 นิ้วครึ่งด้านข้างก็2นิ้ว3นิ้วครึ่งนะครับตามที่เราต้องการ
บอกทำงานไม่ไป อยากกินแต่เรา
โดยใช้หวีใหญ่อีโต้เนี่ยเป็นตัวยกบังคับอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับให้ดูจนเสร็จเลยนี่เสร็จ
บ้านที่เขียว อยู่ตัวสีเขียว
รูปร่างของไกด์ไลน์เนี่ยเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับเรามาดูข้างหน้าทีนี้
เดี๋ยวน่าจะ
เอาฝากอะไรถึงชาวเกาะล้านไหม
อืม
ข้างหน้าเนี่ยพูดไปเลยไม่ต้องไปกลัวหรอก
เชิญ
พอทำงานกันเลยพอยังดู
มาตัดผมบ้านช่างอ้อนนะครับ
แล้วก็มีอะไรก็ฝากให้ชาวเกาะช้างเกาะล้านรู้จักว่าผมชื่ออะไรนามอะไรก็ว่าไป
จักยัง เขาก็โอมากินเลยมันนะถามดูกันหน่อย
ตัดผมอย่างฝีมืออย่างนี้เลยครับผม
ครับผม
ฝีมือสุดยอดเลยครับ
ครับ
โอ้ยนี่
ช่างฝีมือนะครับ
เราไม่ไหวนี่
นั่น
ประจำดงใหญ่
ครับมาบ้านเมื่อไหร่ก็ตัดทุกครั้งอ่ะเนาะ
ครับ
ที่เกาะล้านคือเกาะล้านนี่เราอยู่มากี่ปีแล้ว
ไหวมันเขียวนะ ของร้อนนี่
7 ปีแล้วครับ
อยู่มา7 ปีแล้วเป็นคนเกาะล้านแล้วเนี่ยดูหน้าตาเนี่ยเหมือนคนทะเลเลยเนาะ
<laughs>
ปลาหมึกปลาทะเลนี่ได้กินตลอดอ่ะเนาะครับเนาะ
ครับ
ทางช่างอ้อนนี่ไม่มีนะทางอีสานเราเนี่ย
ต้องการไม่ดีนะ
หากินยาก
มีแต่ปลาน้ำจืด
นี่แต่ปลาน้ำจืดปลาช่อนปลาอะไรนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ
เหลือไหมทอด
ไม่ครับไม่เอาอะไรเลยครับ
เดี๋ยวข้าวให้กิน เอง
ครับอันนี้ผมให้ดูครับเสร็จ
เอาไหม
เกือบจะเสร็จแล้วครับ
ตามหาดูตรงไหนไม่รู้ว่าบ้านงานตรงไหน
นี่ดูนะครับ
ต้องฟังหลังเสียงมองเยอะ
ให้ดูด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้เราก็เอาประมาณเสมอคิ้วไม่ต้องออกสั้นมากเนาะครับเนาะ
หาเจอไหมล่ะ
ครับ ไม่ให้
เราอยู่ให้อยู่ในประมาณใต้คิ้วเนี่ย
นอนฟังมองแล้วนิด
ครับ
พอดี
จะได้ไม่ตำตา
จะได้ไม่ตำตา ครับ ให้อยู่ในระดับนี้แล้วก็หวีทัดได้นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่แล้ว
โอเคไหม ไปหาเจอ แกกินแม่
นี่นะครับ
อืม
ฝากถึงชาวเน็ตด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่ารองทรงเปิดข้าง
แค่บาทนี้นะแค่นั้นเนาะ เล็ก
ไปนะ
ไอ้นี่ตามหา
หลังรองทรงต่ำดูให้ทั่วเลยนะครับ หลังนี่รองทรงต่ำโดยใช้หวีสร้างแบบ อันนี้ก็เหมือนกันเขาเอาจอนไว้นิดๆเราจะไว้กันจอนให้เขานิดๆครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ